ปคนอื่นเขาคือหมื่นคือขุนบัดว่ารูปไอหมอคูณนี่คือลิงคือข้างลิงคือข้างรูปร่างไม่คือใครมันยังเขาก่อไฟ คือคุณนะไม่ทำเบียงทำบ่ายก็ยอมไม่ทำบ่อยเมื่อครั้งยังเป็นเด็กน้อยก็ทำนัก ทำเบาผีเอ๋ยเมื่อไรจะมากินข้าอยู่ใดก็ชิงแต่หมา
นะโมพุทธายะนะมะปะทะมะอะอุยานะยา อายุวโนสุขังพลังเอาขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดสมใจปรารถนารวยรวยเฮงเฮงมีเงินเหลือใช้เด้อ สาธุ ยงยันสิ่งปู่ซิมเสียงซื่อเฉินเฮงเฮงเฮงเสียงเรียง
หลวงพ่อทองสุทธสีโลท่านเล่าว่า ท่านเกิดมาอาภัพพ่อแม่แยกทาง อาศัยกับตายาย จบชั้นป.4 ไปทำนาเกี่ยวข้าวค่าแรงวันละ5 บาท ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไป อายุ 21 ปี ผ่านการเกณฑ์ทหาร ท่านคิดออกบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่ขณะนั้น ไม่มีเงินแม้จะซื้อผ้าไตรจีวร ดีที่มีญาติของเจ้านายรับเป็นเจ้าภาพจัดซื้อเครื่องบวชให้ ท่านว่าไม่เคยลืมบุญคุณครั้งนั้น จำได้กระทั่งลูกหลานของผู้มีพระคุณ หลวงพ่อทองสุทธสีโล ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณที่ศิษยานุศิษย์ต่างเคารพและนับถือกันอย่างมากมาย ศิษย์ผู้ติดตามหลวงพ่อคูณไปทุกที่ทั่วสารทิศ และท่านเป็นศิษย์เพียงผู้เดียวที่หลวงพ่อคูณไว้วางใจมากที่สุด หลวงพ่อคูณได้ถ่ายทอดพระคาถารวมถึงการจารอักขระที่เชื่อกันว่า มีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยสืบทอดมาถึงปัจจุบัน
วัตถุมงคลหลวงพ่อทองสุทธิโลนะครับ มีลูกศิษย์ รถคว่ำเนี่ยเป็นอีกปาฏิหาริย์หนึ่งรถคว่ำ รถลงเหวนะครับ แต่ก็ไม่เกิดก็ไม่มีอะไร ครับ รอดพ้นแล้วก็มีลูกศิษย์อยู่คนใช้ปืนนะครับ ใช้เป็นปืนลองเหรียญท่านนะครับ ไปลองแล้วก็มาขอขมาท่านนะแล้วพ่อก็เลยบอกว่าครับว่ากลัว มันจะออกหลัง